พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวกินก็ว่ายากแล้ว มาหามุมกล้องยากกว่าเก่าอีก <laughs> พี่น้อง เสียงมันบ่ได้มามามาอย่าไปหัวซามันเถาะซางมันเถาะมากินหมกหน่อไม้ไก่นางเนี่ยอืมพ่อเด็กกระไซอยู่จ้ะอืมข้าวเหนียว แมงวันก็โอ้ยแมงวันอยู่นี่มันก็บ่ย่านคนเด้อพี่น้องเนี่ยข้าวเหนียว มาเด้อมือล้างและล่ะโอ้ยฮ้อน นั่งกินหนักค่ะแบบกินน้ำกันแดดแห้งจ้ะมื้อนี้หิวข้าวค่ะข้าวเช้าหมกหน่อไม้จ้ะอืมหามเลยอะ <coughs> ซีนแห้งโพด <coughs> เขาก็ <coughs> ไก่ <coughs> อืมแซ่บอยู่บ่ค่อยเผ็ด <coughs> บ่มีลูกโดดใส่ได้ยินเสียงเด็กน้อยเขามาเล่นน้ำกันไกลๆพู้นน่ะพี่น้องอยู่ตรงสระว่ายน้ำน่ะ ข้างล่างพู้นน่ะ เด็กน้อยหลายหลายเด็กน้อยเขาก็หยุดเรียนช่วงซัมเมอร์ค่ะ ข้าวก็เบิดทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปซื้อแล้ว ซื้อกินเองค่ะ สามีมาซื้อให้ดอก <laughs> ข้าวเหนียวมื้อนี้นึ่งโอเคมากเลย บางมื้อนี่ก็แฉะแฉะพี่น้อง บางมื้อนี่ก็ติดมือชิบหายเลย มันยี่ห้อเดียวกันเดะ แต่มันขึ้นอยู่กับวิธีหุง วิธีนึ่ง อื้อหือ แซ่บแซ่บ หนูนานๆที่เฮ็ด หนูนานๆที่จะเฮ็ดอาหารไทยแบบอาหารอีสานแบบนี้กินค่ะ เพราะว่ามันยุ่งยากพี่น้อง อุปกรณ์มันบ่อำนวยครบ แล้วเฮ็ด เฮ็ดอาหารไทย อาหารอีสานกินอยู่เมืองนอก เฮ็ดเสร็จก็ต้องเก็บล้างเลยทันที ฝรั่งเขาบ่มักนะคะ จะเฮ็ด จะเฮ็ดแต่ละทีนี่ก็เตรียมของเตรียมนั่นเตรียมนี่ เฮ็ดเสร็จแล้วก็เก็บล้างนั่นเก็บล้างนี่เป็นชั่วโมง ชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่ก็จะได้กิน อืม ยิ่งช่วงหน้าร้อนเนี่ยระวังกลิ่นกับไอ้แมงวัน ปลาเทน้ำเต็มแก้ว สิเหี่ยบ่น้อ กระดาษทิชชู่ปลิว ลมพัดมาทีก็ไคแหน่อยู่ มื้อนี้ร้อนคัก สามสิบองศาบ่ เกือบสามสิบองศา สายตาสั้นมองบ่เห็น แต่ว่าเห็นเกือบถึงเลขสาม เกือบเป็นเลขสามสิบ อากาศมื้อนี้นะ อืม อืมแซ่บ อืม ไม่ได้กินข้าวแซ่บๆพี่น้อง แซ่บคัก กินข้าวเหนียวจนจะเบิดล่ะ เอ้อ อืม อืมลมพัด คนคนข้างนอก เขาก็มาเล่นน้ำกันอยู่นี่ค่ะ เสียเสียค่าเขาอยู่ พาลูกพาหลานเขามาเล่นน้ำ เสียคนละจักจักคนดูเนี่ยบ่รู้คือกัน Where you go? <laughs> แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ขนาดว่าเครื่องบ่ครบเด้อน่ะ คืออยากด้วยเนี่ย Not good ใช่ก็ได้ สามียังไม่ของงาม อืม อิ่มเลย อิ่มข้าวเหนียวโอ้ยแมงวันแหม มันบ่ย้านคนอีหลีเด้แมงวันฝรั่งเนี่ย อืม บางทีก็เหลือโตนสามีอยู่เดะพี่น้อง เราก็อยากช่วยค่าใช้จ่ายเขาออกคนละครึ่งนั่นแหละ แต่ว่าจะให้เราช่วยจ่ายทุกอย่างคนละครึ่งหนึ่งเลยมันก็ มันก็บ่แม่นน่ะแหม นึกออกบ่ จะว่าหนูเห็นแก่ตัวก็ ก็ ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่า คือเขาก็อายุหลายแล้วนะพี่น้อง แม่นอยู่ว่าคนอยู่นำกัน คบกัน เป็นผัวเมียกัน อายุมันบ่แม่นอุปสรรค มันบ่แม่นปัญหา แต่ว่าเขาเฮ็ดงานมาหลาย จนเขาเกษียณ เขามีเงินเดือนกิน เงินเกษียณของเขา เขามีเงินหลาย แล้วหนูพึ่งจะขึ้นมา ขึ้นมาพึ่ง พึ่งเริ่มต้นเฮ็ดงานพี่น้อง จะให้เราช่วยคนละครึ่งเลย มัน มันเป็นไปได้บ่ล่ะ แล้วอีกอย่างเรามี เขามีลูกสามคน ทรัพย์สมบัติของเขาเวลาเขาตายไป เราก็บ่รู้ว่าเขา เราสิได้กับเขามากน้อยเพียงใด เพราะว่าหลักหลักแล้วอะ กฎหมายของนอร์เวย์น่ะ สม ทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ ลูกจะเป็นคนได้ คันว่าพ่อมี พ่อแต่งงานใหม่ ลูกต้องเป็นอันดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นผัวเมียกันแบบมีลูกนำกัน คันว่าพ่อตายหรือว่าแม่ตาย ทรัพย์สมบัติลูกจะต้องเป็นคนได้นะคะ ลูกจะต้องมาอันดับหนึ่ง แล้วเราพึ่งขึ้นมาแต่งงาน แต่งงานกับ กับแฟนหนูกับพ่อของเขาอย่างเงี้ย ทรัพย์สมบัติของเขาน่ะ มันก็ต้องตกเป็นของลูกเขาซะส่วนใหญ่อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะพี่น้อง แล้วหนูคิดว่าส่วนตัวหนูเองอะ หนู หนูก็บ่ได้คิดบ่ได้หวังอิหยังดอกเดะ แต่ว่าอย่าง อย่างน้อยน้อยน่ะ ในระหว่างที่เราอยู่นำเขาน่ะ เออ อยู่ฟรีกินฟรี ถึงแม้ว่าจะบ่ได้ให้เงินให้ทอง บ่ บ่ได้ดูแลเลาอย่างเต็มที่ บ่ บ่ได้ดู ดูแลเราน่ะอย่างเต็มที่ อย่างน้อยก็ให้หนูได้แบบว่าอยู่ อยู่ฟรีกินฟรี แล้วก็ดูแลทำความสะอาดบ้าน ดูแลเลา ทำความสะอาดบ้านให้เลา ส่วนเงินที่หนูหาได้ก็ ก็ให้ ก็ให้หนูเก็บเอาของหนูเองติ แม่นบ่ล่ะ อืม ก็คันว่ามาออกกันคนละครึ่งทุกเดือนทุกเดือนจั่งซี้ หนูก็ หนู หนูก็สิบ่มีเงินเก็บ นึก นึก นึกออกบ่ เพราะว่าซื้อกินอาหารทงอาหารไทยมันก็แพง หนูก็ต้องซื้อกินของหนูเอง ส่งบ้านหนูก็ต้องส่งของหนูเองแม่นบ่ล่ะ เออ นั่นแหละ แล้วถ้าเกิดว่าเลาตายไปแล้วหนูบ่ได้อิหยังจากเลา หนู หนู หนูก็ต้องย้ายออก ย้ายออกจากบ้านลูกชายเลา เพราะว่าที่อยู่ทุกมื้อนี้ก็คือเช่าบ้านลูกชายเลาอยู่ แล้วเลาบอกว่าเลา เลา เลาสิเช่าบ้านลูกชายเลาอยู่จน จน จนเลาตายก็ได้ คันว่าเลาตายหนูก็ต้องย้ายออกไป แม่นบ่ล่ะพี่น้อง หนูก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่แล้วจนกว่าเลา กว่าเลาสิตาย หนูสิบ่สี่สิบกว่าแล้วบัดนี้จะไปเริ่มต้นใหม่ตอนสี่สิบกว่าพี่น้อง มันสิทันบ่ล่ะ หนูก็บ่ได้คิดที่จะเห็นแก่ตัวดอก แต่อย่างน้อยมัน บ่รู้อะ เขาบอกว่า คนนอร์เวย์ทุกคนน่ะอยู่นำกันบ่ว่าจะเป็นผัวเมียกันหรือแฟนกัน อยู่ อยู่นำกันมันก็ต้องช่วยกันออกค่าใช้จ่ายทุกอย่าง มันก็แม่น แต่คันว่า เอ้อ เราย้ายออกไปเช่าหม้องอื่นอยู่จั่งซี้ เช่าถึงแม้ว่าจะเช่าเขาอยู่แต่ของทุกอย่างในบ้านคันว่าเขาตายมันก็ยังเป็นของเราแม่นบ่ล่ะ อันนี้มันอยู่ในบ้านลูกชายเขาน่ะ คัน คันเกิดว่าเขา เขาบ่เอ่ย บ่เอ่ยปากให้จั่งซี้ เราสิกล้าขนออกไปบ่ล่ะพี่น้อง เอ้อ เราสิกล้าขนออกไปบ่คันว่าเขาบ่เอ่ยปากให้ มันอยู่ มัน มัน มันอยู่ในบ้านลูกชายเขาทั้งเบิดน่ะ อืม แล้วก็ คันว่าอยู่ข้างนอกแบบว่า เอ่อ ซื้ออะพาร์ตเมนต์หลังน้อยน้อยหรือว่า เอ่อ กู้ธนาคารอะพาร์ตเมนต์หลังน้อยน้อยอยู่นำกันแล้วก็ช่วยกันออก จั่งซั้นมันก็ยังคืออยู่เดะล่ะ เพราะถึง พอถึงแม้ว่าเลาตายไปจั่งซี้หนูก็ได้ อะพาร์ตเมนต์นั้นก็ยังเป็นของหนู หนูก็ยังได้ส่งต่อได้จั่งซี้น่ะแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ก็คันว่าเราเลิก เราเลิก เราเลิกกันก่อน ก่อนที่แฟนหนูสิตายเราก็ยังมาแบ่งกันได้จั่งซี้น่ะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดจั่งใด ถามว่าก่อนหน้านี้เลาก็ดูแลหนูดีอยู่ ถามว่าเลาเอา เลาเอาหนูขึ้นมานี่มันก็บ่แม่นใช้ ใช้เงินน้อยน้อย มัน มันก็ดีอยู่ แต่พูดถึงนะ มันก็บอกบ่ถูกคือกันน่ะ เราก็ต้องนึกถึงตัวเราก่อนตั่วเนาะพี่น้องเนาะ อนาคตข้างหน้าเราอะ ถึงเขาจะมาบอกว่า ถ้าฉันตายไปเธอ เธอก็ได้ผัวใหม่ เธอก็หาผัวใหม่เพราะว่าเธออายุยังน้อย ไผสิรู้ล่ะพี่น้องมันเป็นเรื่องของอนาคต หนูอาจสิบ่มีก็ได้ หนูอาจสิมีหรืออาจสิบ่มีก็ได้จั่งซี้น่ะ มันเป็นเรื่องของอนาคตเราจะมาพูดถึงอนาคตก่อนบ่ได้ดอก เพราะว่าปัจจุบันเราอยู่ เราอยู่นำเขา อืม อืม อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวนี่เหลือสิไว้กินตอนแลง ข้าวแลง แซ่บ แฟนหนูเลามีตังค์เดะ แต่ว่าเลางก <laughs> ถึงแม้ว่าเราจะมีตังค์หลาย แต่มันก็เป็นเงินของเขานะ เขาบ่ให้เราก็บ่มีสิทธิ์ โอ๊ย อิ่มพี่น้อง อิ่มคักอิ่มแน่ อืม แมงวัน บ่ย้านคนดีดีเด้เนาะ อืม แซ่บ อ๋อ พี่น้องอากาศดีคักมื้อนี้กินข้าวกับบรรยากาศ ค่ะ คลิปนี้ก็มากินข้าวอ่างเนาะค่ะเนาะ มาเล่าปัญหาชีวิตให้ฟังเนาะค่ะเนาะจักหน่อย <laughs> พอได้มีแรง แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับอ่าทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องครัวไทยนอร์เวย์นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องครัวไทยนอร์เวย์ไว้ด้วยเด้อค่ะเด้อ หนูเฮ็ดคลิปมาโดนแล้วค่ะเฮ็ดหลายคลิปพยายามเฮ็ดแต่ก็บ่มีคนติดตามเลยพี่น้อง มีคนติดตามเพียงทีละคนสองคนพี่น้องค่ะ <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยเด้อค่ะเด้อแล้วมาติดตามชีวิตของอีนางใช้ชีวิตอยู่ประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย